สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบเก้าตุลาคมในคลิปนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงหนึ่งพฤศจิกายนเป็นการทำนายดวงชะตาแบบเจาะลึกให้กับคนที่เกิดในราศีธนูซึ่งต้องบอกว่าในรอบปักนี้เป็นมหาเฮงอันดับที่หนึ่ง แต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราไปคุยกันสำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนู ก็สามารถที่จะแวะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องเรียนไว้ตรงนี้ว่าเป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับมหาเฮงอันดับที่หนึ่งในรอบปักนี้ฝากไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง แต่ถ้าหากท่านต้องการอยากจะสอบถามเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงว่าเป็นอย่างไรแนะนำให้แอดมาทางไลน์จะสะดวกกว่าครับ มาเริ่มต้นกันกับคนราศีธนูมหาเฮงอันดับที่หนึ่งนะครับราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับ เรื่องราวของการงานโดดเด่นมากกับคนที่อยู่ในแวดวงนางแบบดารานักร้องนักแสดงรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับจิวเวลรี่ร้านเพชรแฟชั่นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องใช้ไม้สอยของผู้หญิงต่างๆหรือแม้กระทั่งร้านตัดสะซอย ร้านของคนที่ทำเป็นแกลเลอรี่เกี่ยวกับพวกอ่าร้าน ชุดแต่งงานหรือว่าเป็นอ่าสตูดิโอเพื่อที่จะทำอะไรก็ตามฉากหนังหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่าโดดเด่นมากสำหรับคนที่เกิดในราศีธนู หรือถ้าหากเป็นนักธุรกิจคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้ก็ต้องบอกว่า โดดเด่นกับคนที่อยู่ในงานด้านออกแบบงานดีไซน์งานของคนที่อยู่ในกลุ่มงานของโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือคนที่ต้องมีการเดินทางติดต่อพบปะผู้คนอยู่หลากหลายเหล่านี้จะเป็นอาชีพที่โดดเด่นมากแต่คนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับด้วยดวงชะตาเนี่ยถ้าขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแบบนี้ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าการงานของคุณในรอบปักนี้เหนื่อยหน่อยแต่ว่าสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ในช่วงปลายปี สิ่งที่คุณหวังตั้งใจรับรองได้เลยว่าสำเร็จดังที่คุณปรารถนาเพียงแค่ในบางทีคนราศีธนูอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆเกิดขึ้นก็คือเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีเช่นว่าปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกก้มๆเงยๆเส้นเอ็นแผ่นหลังหรือว่าข้อเข่าหรือโรคเกาต์ปวดฟันเหล่านี้จะปรากฏมาให้เห็น รวมถึงความรักอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่บางคนอาจจะถึงขั้นที่ว่าแยกกันอยู่แต่ก็ตัดกันไม่ขาดพอผ่านพ้นไปช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็แวะเวียนกลับมาคบกันพูดคุยกันเหมือนเดิม ท่านใดที่เป็นโสดโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าคนราศีธนูเนี่ยความรักกำลังมีโอกาสที่คุณจะได้เจอเจอกับผู้หญิงที่สวยมีเสน่ห์อย่างมากมายมหาศาลแต่ข้อเสียคือว่าคุณไม่สามารถควบคุมเธอได้เลย เป็นคนที่ภาวะอารมณ์แบบบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ร้าย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรักได้เลิกได้โดยไม่สนใจว่าคนโดยไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรเหล่านี้จะกลายเป็นอุปสรรคปัญหา บางคนเนี่ยหนักๆถึงขนาดที่ว่าทำงานทำการขาดตกบกพร่องไปเลยก็มีสำหรับท่านใดนะครับที่เกิดในราศีธนูแล้วทำงานกับหน่วยงานราชการแล้วอยากที่จะเป็นลูกจ้างประจำ อยากจะสอบแข่งขันหรืออยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์สำเร็จสมบูรณ์นะครับรวมถึงท่านที่กำลังอยากจะไปเปิดธุรกิจใหม่ๆในช่วงก่อนจะสิ้นปีนี้บางคนอาจจะช่วงเวลากอบโกยนำความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่เพื่อที่จะไปเปิดร้านเปิดธุรกิจเล็กๆอาจจะเป็นการเปิดธุรกิจเล็กๆแต่ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้อย่างสบาย แต่ถ้าถามผมว่าหากแม้นคุณไม่ได้ทำธุรกิจประเภทนี้แล้วกำลังจะลาออกเปลี่ยนงานย้ายงานคนราศีธนูไม่ใช่เวลาดี แม้ว่าดวงของเราการงานจะบริบูรณ์สมบูรณ์ก็ตามแต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนงานแล้วย้ายงานแทนที่จะได้เจองานที่ถูกใจกลับกลายเป็นว่าเราอาจจะตกงานยาวๆไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานนะครับเป็นประมาณนี้สำหรับอุปสรรคปัญหาก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือคนราศีธนูในรอบปักนี้คุณจะว้าวุ่นใจกระวนกระวายใจหากแม้ต้องรอคอยอะไรนานๆบางคนอาจจะรอคอยคนรักรอคอยเงินหรือรอคอยการตอบกลับมาของแบงก์ของธนาคารก็จะทำให้เราเกิดความกระวนกระวายใครรู้ก็จะออกมาในรูปแบบนี้แต่โดยภาพรวมเรื่องราวของการงานคนราศีธนูในรอบปักนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงสิ้นปีถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะมากยิ่งถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มงานที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่เนี่ยดารานักร้องนักแสดงคนที่ตกแต่งภายในดีไซน์ออกแบบหรือแม้กระทั่งผู้รับเหมาก่อสร้างนักโหราศาสตร์ด้วยนะครับลืมพูดไป คุณอยู่ในกลุ่มอาชีพนี้รับรองได้เลยว่าในช่วงปักนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกอบโกยเราดารานักร้องศิลปินต่างๆก็มักจะมีงานชุกชุม หรือแม้กระทั่งร้านตัดสะซอยเสริมสวยต่างๆลูกค้าดูหนาตาขึ้นผิดปกติ แต่ละอาชีพอื่นก็ต้องบอกว่าไปได้เช่นเดียวกันเพียงแค่บางอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าฟู่ฟ้าแบบอาชีพที่ผมพูดมา แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้รับรองได้เลยว่าคุณไปได้สวยครับ คนที่เกิดราศีธนูอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่อยากจะบอกก็คือว่าหากแม้นคุณกำลังตั้งอกตั้งใจในการที่จะนำเสนอแผนงานบางอย่างให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับเจ้านายเป็นการทำหรือว่าโปรเจกต์งานก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยหากคุณยื่นเข้าไปแล้วจะได้รับการอนุมัติที่ดีมากๆแม้จะใช้เวลานานหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยคุณจะได้รับการอนุมัติจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพร้อมที่จะให้การสนับสนุนในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังจะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็ชื่อเสียงเงินทองให้กับคนราศีธนูด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับใครปรารถนาทำอะไรก็มักจะบริบูรณ์สมบูรณ์หรือแม้กระทั่งหากเราเป็นลูกจ้างบริวารแล้วอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงปักนี้อันนี้เน้นว่าคนที่เป็นลูกจ้างบริวารไม่ได้การเปลี่ยนงานแบบลาออกแล้วไปอยู่บริษัทใหม่ลาออกแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวหากแม้คุณเล็งในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมจิวเวลรี่เครื่องประดับหรือแม้กระทั่งพวกสินค้าแบรนด์เนมต่างๆเครื่องประดับของผู้หญิงต่างๆคุณสามารถทำได้หรือหากคุณอยากจะไปเป็นช่างเสริมสวยเปิดร้านตัดสะซอยร้าน beauty shop ต่างๆคนราศีธนูทำได้ แต่ถ้าคุณจะลาออกจากที่เก่าแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่อย่าทำ แม้ดวงของคุณจะดีมหาเฮงอันดับที่หนึ่งแต่ไม่ได้ให้ผลในเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงานยกเว้นแต่ว่าคุณจะลาออกแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ไปได้ดีนะครับ โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเรื่องราวการงานคนราศีธนูไม่ค่อยมีปัญหาในรอบปักนี้ผ่านพ้นแล้วก็สมบูรณ์บริบูรณ์สมแล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งเพียงแต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆแวะเวียนมาถึงแล้วเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่ากวนใจทำให้จิตใจมันกระวนกระวายหงุดหงิดมากๆก็คือความรักอันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่พอสมควรทีเดียวนะครับบางคนเกิดราศีธนูแล้วเนี่ยกำลังมีปัญหากับแฟนงานกำลังไปได้สวยกำลังจะมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเผอิญมีปัญหากับแฟนทะเลาะกันบ้านแตกบางคนแยกกันอยู่คนราศีธนูก็กัดกลุ้มใจการงานไม่เป็นอันทำมาหากินบางคนอาจจะหันหน้าไปพึ่งเหล้าพึ่งเบียร์สุดท้ายเมาไม้มางานการก็ไม่เป็นท่าสิ่งที่ดีๆกำลังจะตามมากลายเป็นว่าทุกอย่างพังทลายลงไปก็ถือเป็นอุปสรรคที่น่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าคนที่เป็นโสดเน้นในส่วนของคนที่เป็นสุภาพบุรุษในรอบปักนี้พึงระมัดระวังเวลาเจอผู้หญิงสวยมีเสน่ห์บาดตาบาดใจอย่างเหลือประมาณเนี่ยคุณจะตกหลุมรักเธอได้โดยแบบง่ายดายทีเดียวแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ working woman มากคุณจะไม่สามารถตามเธอหรือควบคุมเธอได้เลย หากอยากจะรักหรือว่าอยากจะมีเรื่องราวดีๆลึกซึ้งกับเธอมีโอกาสที่คุณจะสามารถทำสำเร็จแต่คุณจะไม่สามารถผูกมัดใจเธอได้เลยเป็นคนสวยมีเสน่ห์ความรักเป็นคนใจเด็ดรักได้เลิกได้ภาวะอารมณ์เข้าใจยาก ตกมาในลักษณะของคนสองอารมณ์เลยถ้าความรักเป็นแบบนี้สำหรับสุภาพบุรุษแต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีอันนี้น่าห่วงกว่าสุภาพบุรุษเพราะเรากำลังจะมีโอกาสได้เจอคนที่เป็นโสดเมียเผลอหรือพ่อม่ายเมียเผลอ ที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วมารักมาชอบอันนี้คนที่เป็นสุภาพสตรีราศีธนูพึงต้องระมัดระวังบางครั้งเราอาจจะตกหลุมรักแล้วก็มีอะไรกันแล้วเขาทุ่มเทให้ทุกอย่าง แต่พอสืบทราบมาทีหลังเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วทำให้คนราศีธนูต้องกล้ำกลืนฝืนทนเพราะนั้นในช่วงปักนี้พึงต้องระวังเรื่องของรักๆใคร่ๆไว้ด้วยนะครับเหล่านี้เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่คนราศีธนูพึงต้องระมัดระวังให้ดีนอกเหนือจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทางร่างกายอันเกิดขึ้นจากหนึ่งเส้นเอ็นกระดูกข้อเกาไม่ค่อยดีนะครับ คนราศีธนูเนี่ยหากแม้ตัดปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านี้ออกไปคุณคือดับเบิลหนึ่งพันในรอบปักนี้เพราะเรื่องของการงานการเงินของคุณโดดเด่นมาก เมื่อเราคุยกันเรื่องของการงานผ่านพ้นไปคราวนี้หลายๆท่านก็อยากจะทราบว่าแล้วการเงินจะเป็นอย่างไร มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหมในช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนจะถึงสิ้นปีนี้ยิ่งถ้าอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถหรือว่าอยากจะกู้เงินเพื่อที่จะมาสร้างบ้านหรือต่อเติมธุรกิจสำเร็จหรือไม่ก็ต้องเรียนว่าสำเร็จแน่นอนครับ ได้ตามจำนวนที่เราต้องการรวมถึงบางคนที่กำลังอยากจะขายทรัพย์สินของตัวเองก็สามารถขายได้สำเร็จดังที่ปรารถนาไม่มีอะไรขัดขวางคนราศีธนูได้ในรอบปักนี้หลังจากวันที่ประมาณจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือวันที่สิบแปดเป็นต้นไปแล้วเนี่ยเมื่อราหูมันย้ายจากราศีเมษเข้าไปสู่ราศีมีนคนราศีธนูกลับกลายเป็นว่าเปล่งปลั่งในรอบปักนี้อย่างแน่นอนการเงินหากแม้นเรากำลังทำธุรกรรมทางการเงินคุณจะได้รับโอกาสดีๆบางทีอาจจะได้ยอดมากกว่าที่เราขอไปด้วยซ้ำไปเครดิตของคุณอยู่ในช่วงเวลาที่โดดเด่นมากๆเราเสนอแผนงานหรือเสนอโปรเจกต์งานเพื่อที่จะทำธุรกรรมทางการเงินมักจะได้รับการตอบรับ หลายๆคนอยากจะให้ทุนพร้อมที่จะสนับสนุนในส่วนของเงินทุนในการลงทุนของคุณแต่ก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคหรือว่าคนที่ชอบในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ชาวราศีธนูเองก็มีโชคมีลาภนอกเหนือจากเงินที่ได้จากในระบบแล้วยังมีโชคลาภจากการเสี่ยงมาถึงด้วย ถามว่ามากน้อยสักเพียงไหนเจ้าชะตามีโอกาสมากถึง แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ บางคนอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองบางคนอาจจะชุดสองใบห้าใบหรืออาจจะเป็นสิบใบยี่สิบใบก็สุดแท้แต่ว่าเราจะมีกำลังซื้อเท่าไหร่ แต่ในดวงชะตาเนี่ยมีเรื่องราวของโชคลาภแวะเวียนมาถึงอย่างแน่นอน แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่าใครที่กำลังอยากจะนำเงินไปทำตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เทรดเงินเทรดทองหรือลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการค้าพวกทองคำเหล่านี้ถือว่าทำได้แต่ก็ต้องดูทิศทางลงให้ดีหลังวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปไม่แน่ราคาทองอาจจะมีการปรับตัวลดลงช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนราศีธนูอาจจะกอบโกยการซื้อทองเพื่อเก็งกำไรในช่วงปลายปีก็เป็นไปได้เพราะดวงชะตาโดดเด่นขนาดนี้ผมมองว่าทำแล้วมักจะประสบความสำเร็จ ขณะเดียวกันดวงการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็กลับกลายเป็นว่ามาอันดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันด้วยบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่ภพภูมิก่อนบวกกับบุญใหม่ที่คนราศีธนูเฝ้าทำเพียรพยายามอยู่ไม่ได้ขาด แต่ถ้าราศีธนูท่านใดรู้สึกว่าบุญกุศลที่เราทำมาเนี่ยมันน้อยนิดมาก มันรู้สึกยังไม่เต็มที่อยากจะเสริมอยากจะสร้างเพื่อที่จะนำบุญกุศลที่เราทำใหม่เนี่ยมารวมกันบุญเก่าให้เรามีโชคมีลาภมากยิ่งขึ้นหรือการงานการเงินความรักบริบูรณ์สมบูรณ์มากขึ้นควรทำแบบไหนอย่างไร รอบฝั่งนี้ชาวราศีธนูบุญเสริมดวงชะตาก็คือหนึ่งการทำบุญถวายสังฆทานแต่เน้นเป็นสังฆทานผ้าไตรจีวรจะดีที่สุดนะครับ เททองหล่อพระก็ได้นะครับยิ่งถ้าเป็นการหล่อพระครูบาอาจารย์ในสายหลวงปู่มั่นยิ่งจะต้องโดดเด่นเลย บริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นทางจงกรมไม่ว่าจะเป็นกุฏิปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นศาลาวิหารโบสถ์ทำได้หมดทั้งสิ้นกำแพงวัดหรือแม้กระทั่งซุ้มประตูก็ทำได้เช่นเดียวกัน สร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลของรัฐที่กำลังต้องการเงินทุนสามารถร่วมบุญบริจาคได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาที่เรามี รวมถึงการบริจาคหลอดไฟสายไฟชุดนำแสงสว่างให้กับวัดวาอารามที่ขาดแคลนหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่เขาต้องการก็ได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนราศีธนูในรอบปักนี้ขอให้รักษาศีลห้าให้บริบูรณ์สมบูรณ์หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาแล้วบุญตรงนี้จะนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้มาหาคนราศีธนูแน่นอนครับ เหล่านี้จะเป็นบุญที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จให้กับคนราศีธนูในช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อเราทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าถามว่าในรอบปักนี้มีตรงไหนบ้างก็ต้องเรียนตรงนี้นะครับว่า ก่อนอื่นทิศที่เป็นมงคลคือทิศเหนือและตะวันออกเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดราศีธนูแล้วมีนิวาสถานหรือว่าที่อยู่อาศัยอยู่ในทิศทั้งสอง เราสามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำทิศประจำภาคของเราได้เลยแต่ถ้าคนราศีธนูท่านใดไม่ได้อยู่ในสองทิศนี้แล้วอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำตรงนี้ครับสักการะขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกไม่ว่าจะเป็นที่วัดเขาสมโพธิลพบุรีก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่วัดผาซ่อนแก้วที่เขาค้อเพชรบูรณ์ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นใกล้ๆกรุงเทพก็คือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรแต่ถ้ามาทางอีสานคนที่เกิดราศีธนูแนะนำที่หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงใกล้ๆกรุงเทพก็ได้รวมถึงองค์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกและที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือนมัสการองค์พระนอนหรือว่าองค์พระพุทธเจ้าปางสายญาติที่วัดป่าโมกอ่างทองนี่จะเป็นพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ นำโชคลาภหรือประทานพรให้กับคนราศีธนูในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ หากแม้นใครอยู่ใกล้สะดวกที่จะเดินทางไปก่อนที่จะถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนผมแนะนำว่าต้องลองไปสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาไม่จำเป็นต้องไปทุกที่ที่ผมแนะนำครับเลือกไปเฉพาะบางสถานที่ที่เราสะดวกก็พอเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อคนราศีธนูเนี่ยทำบุญสุนทานแล้วสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เป็นอย่างไรสถานที่เลขมงคลนำโชคแบบไหนวันเวลาเรามาคุยกันครับ ทิศมงคลนำโชคสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออกสำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมบางผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกินสี่สิบปีคนนี้จะเป็นขาจรมาจากทางทิศใต้นะครับต้องแยกให้ออกนะทิศนำโชคคือทิศเหนือทิศตะวันออกแต่ถ้าเป็นขาจรเนี่ยมาจากทางทิศใต้นำโชคลาภมาให้คนราศีธนู แต่ถ้าจะเสี่ยงกับแผงประจำเน้นสองทิศนี้ก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออกเป็นหลักแล้วก็คนขายก็ยังคงเป็นผู้หญิงแบบเดิม แล้วก็เน้นวันที่เวลาสถานที่เป็นเกณฑ์ด้วยจะดีมากๆครับส่วนเลขมงคลนำโชคของคนราศีธนูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมีอยู่ด้วยกันห้าตัวก็คือหนึ่ง สอง สี่ แปด เก้าใครชอบเลขไหนก็ลองเสี่ยงกันดูลองสลับจับใส่กันดูนะครับ วันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีธนูก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบและก็วันที่หนึ่ง เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาที สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีและเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีมีอยู่ด้วยกันสามช่วงเวลาลองเลือกดูว่าเราสะดวกช่วงไหนนะครับ สถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีธนูก็คือหน้าธนาคารหน้าร้านทองหน้าร้านเครื่องสำอางหน้าร้านตัดสะซอยหรือบิวตี้ช็อปต่างๆในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำท่าเทียบเรือต่างๆหรือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำริมทะเลก็ได้นะครับและสุดท้ายก็คือหน้าโรงพยาบาล ใครที่ผ่านไปผ่านมาเวลาแวะไปทำบุญสุนทานไม่ว่าจะเป็นไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมญาติก็ตามที่อยู่ในโรงพยาบาลหากแม้เราเจอลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้ถ้าไม่ชอบเลขที่ผมให้ไปก็ลองดูให้คนขายหยิบจับให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้คนราศีธนูทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ๆอย่างที่ผมแนะนำขณะเดียวกันเนี่ยราศีธนูทุกๆคนก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีโชคมีลาภเพราะทั้งหมดมันเป็นการดูแบบรวมๆแล้วขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละท่าน หากแม้นบุญบารมีของคุณถึงพร้อมคุณย่อมต้องมีโชคมีลาภบางคนผมให้ตัวเลขไปแล้วชัดแจ๋วเต็มที่เลยถูกตรงๆแต่ไม่ได้ซื้อก็มีเขียนไว้แล้วไม่ได้ส่งก็เป็นไปได้ เพราะนั่นคือบุญกุศลบารมีของเรามันยังไม่ถึงพร้อมนั่นเองเพราะฉะนั้นมันสร้างบุญสร้างบารมีแล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ดังที่ปรารถนานะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีธนูมหาเฮงอันดับที่หนึ่งอันดับแรกที่เป็นราศีแรกที่ผมลงไว้ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านใดที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมแบบไม่ใช่ดวงแบบรวมๆแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้รับรองได้เลยว่าทุกปัญหาของคุณจะได้รับการแก้ไขและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าคุณจะได้คำตอบกับโจทย์ที่คุณถามมาทั้งชีวิตเอาละครับกับราศีธนูอันดับที่หนึ่งลากันไปแล้ววันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ